อ๋อเหรอ เอายัง ครับ ครับวันนี้ก็มีการประชุมของคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภค นะครับก็มี ผู้ที่มาร้องเรียนกับสคบค่อนข้างเยอะนะครับก็มีปัญหาเรื่อง คอนโดมิเนียม หมู่บ้านจัดสรร แล้วก็ซื้อสินค้าทางออนไลน์ไม่ได้ของ แล้วก็ยังมีประเด็นของเรื่อง รถยนต์นะครับก็มีประเด็นมากมายนะครับผมเองก็ได้ ให้นโยบายกับทางสคบไปนะครับว่า วันนี้หลังจากที่ เราประสบปัญหากับสถานการณ์เชื้อไวรัสโควิด นะครับหลังจากนี้ก็จะมีผู้บริโภคคือพี่น้องประชาชนเนี่ย ต้องมาร้องเรียนมากแน่นอน นะครับอย่างเช่นยกตัวอย่างว่าบ้านจัดสรรอย่างเงี้ย ก็จะมีพวกที่สินเชื่อไม่ผ่าน พอสินเชื่อไม่ผ่านก็จะมีปัญหาว่าทางหมู่บ้านจัดสรรก็อาจจะไม่คืนเงิน อันนี้ก็กำลังให้สำนักงานคุ้มครองผู้บริโภค ไปเจรจา กับ สมาคมบ้านจัดสรรสมาคมคอนโดมิเนียมนะครับว่าในกรณีที่ ประชาชนไปซื้อบ้าน แล้วช่วงเนี้ยเกิดสถานการณ์โควิดแล้วพวกเขาเนี่ยต้อง ประสบปัญหาคือตกงานไม่มีงานทำหรือ เดิมทีมีรายได้มากๆน้อยลง จะทำอย่างไรกับไอ้พวกเงินต่างๆเหล่านี้ที่ ไปจองซื้อบ้านไว้ นะครับแล้วก็ให้คำแนะนำกับสำนักงานคุ้มครองผู้บริโภคไปว่าช่วงนี้ต้อง ต้องดูแลประชาชนให้มากที่สุดเพราะเนื่องจากว่าประชาชนตอนนี้ก็ประสบปัญหากับ เรื่องของเศรษฐกิจฉะนั้นวันนี้เนี่ยถ้ามีการร้องเรียนมาก็ต้อง พยายาม เร่งรัดให้เร็ว แล้วก็ดำเนินการให้ดีที่สุดนะครับ
ในเรื่องของสายการบินนะคะ เรื่องที่เหมือนกับว่าเลื่อนเลื่อนตั๋วเครื่องบินแล้วก็การจ่ายค่าชดเชย เพราะว่าประชาชนก็ร้องในเรื่องของสายการบินมามากอะค่ะ มีสถิติแล้วก็มีการเยียวยาไปมากแค่น้อยน้อยแค่ไหนแล้วคะ
คือเรื่องสายการบินเนี่ยจริงๆแล้วมีข้อตกลงระหว่างกระทรวงคมนาคมกับทางสายการบินอยู่แล้วนะครับว่าถ้าผมจำไม่ผิด จองตั๋วก่อนมีนา ก็สามารถที่จะเลื่อนไปจนถึงสิ้นปีได้ นะครับแต่ถ้าสมมุติว่า จองตั๋วช่วงมีโควิดนี่ เลื่อนได้กี่เดือนเนี่ยเขาเขามีข้อกำหนดนะครับแต่ถ้าสมมุติจองก่อน ก่อนที่มีสถานการณ์โควิดและช่วงโควิด แล้วบินไม่ได้ ก็ไปขอเงินคืน นะครับแต่ช่วงนี้ก็ยังไม่มีของเรามีแค่รายสองรายร้องเรียนมาเรื่องสายการบินนะครับยังไม่เยอะเท่าไหร่ครับ
เรื่องสินค้าและบริการครับในช่วงนี้อาจจะมีการใช้โอกาสในช่วงโควิดเนี่ยซื้อของออนไลน์ มีการนำเสนอทั้งสินค้าที่เป็นอันตราย สินค้าที่ขายราคาเกินราคาสคบทางรัฐมนตรีมีนโยบายอะไรที่จะสั่งการบ้าง
เมื่อกี้ก็สั่งสคบไปนะครับว่าช่วงเนี้ย พี่น้องประชาชนก็อยู่บ้านหยุดเชื้อเพื่อชาติแล้วก็ work from home กัน เด็กๆก็เรียนหนังสือทางออนไลน์บางทีสินค้าออนไลน์ก็เป็นที่ยอดนิยมนะครับเพราะช่วงที่แล้วผ่านมาห้างก็ปิดหมด ฉะนั้นเนี่ยก็สั่งสคบไปนะครับบอกว่าไปเร่งรัดดูเว็บไซต์ไหนหรือดูว่าสินค้าออนไลน์คนไหนที่ขายของไม่ได้คุณภาพ ต้องไม่ต้องรอให้ประชาชนไปซื้อแล้วมาร้อง เราเข้าไปดูเองเลยถ้าเว็บไหนที่ดูแล้วไม่ถูกต้องก็ไปดำเนินคดีเลย นะครับก็ร่วมมือกับฝ่ายต่างๆที่เป็นผู้มีส่วนเกี่ยวข้องกับเรานะครับบางทีสคบอาจจะไม่ได้ตรงอาจจะต้องอาศัยกรมการค้าอาจจะต้องอาศัยกระทรวงพาณิชย์ก็ร่วมมือทำ เอ็ม โอ ยู กัน นะครับเข้าไปดำเนินการนะ
โดยเฉพาะเรื่องสินค้าที่ไม่ได้คุณภาพประชาชนร้องเรียนมายังสคบ สคบจะมีวิธีการดำเนินการในการตรวจสอบในเรื่องของประชาชนที่ร้องเรียนโดยเฉพาะผ่านเว็บไซต์สคบอย่างไรบ้างนะคะ
ก็จริงๆตอนนี้ก็มีผ่าน ร้องเรียนผ่านเว็บไซต์แล้วก็ร้องเรียนมาที่หนึ่งหนึ่งหกหก นะครับก็เรื่องออนไลน์ปีนึงก็เยอะนะครับช่วงนี้ก็คงเยอะเป็นพิเศษนะครับก็สั่งสคบไปแล้วว่าให้ดำเนินการให้เร็วที่สุด คือปกติสคบเนี่ยก็จะมี มาตรการเขาอยู่แล้วว่าภายในเจ็ดวัน ใช่ไหมภายในเจ็ดวันที่รับร้องเรียนจะต้องแจ้งถึงพี่น้องประชาชนที่ร้องมาได้ว่า จะดำเนินการอย่างไร
เราสามารถเอาผิดแล้วก็จับผิดได้เลยใช่ไหมคะเพราะว่าบางเว็บไซต์ที่เปลี่ยนชื่อเปลี่ยนอะไรปิดไปเราสามารถที่จะประสานในส่วนของ ดี อี ได้เลยไหมคะทางสคบค่ะ
ดี เอสคืออะไร
สคบมีอำนาจเข้าไป จับกุมดำเนินคดีไหมคะหรือว่าแค่แจ้งให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
ส่วนมากเราจะแจ้งให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เว้นบุหรี่ไฟฟ้า นะครับที่เราสามารถจับกุมได้เลยตอนนี้เราก็จับกุมไปค่อนข้างเยอะนะครับสำหรับบุหรี่ไฟฟ้าแล้วก็ พวกอุปกรณ์ต่างๆปีนี้ก็เข้าไป สามสิบสี่สิบ ล้านนะมั้ง นะครับแต่ก็จับไม่หมดนะครับยิ่งโดยเฉพาะแถวๆคลองถมเนี่ยเราก็แจ้งไปยังสำนักงานเขตก็ไม่ค่อยได้รับความร่วมมือเท่าไหร่นะครับ แต่ผมสั่งไปหมดแล้วนะครับว่าช่วงนี้พี่น้องประชาชนเนี่ยเดือดร้อนมาก บางทีอยู่บ้านก็ ใช้อาศัยซื้อของทางออนไลน์ นะครับก็ ก็ขอให้ ได้สินค้าได้สินค้าตามที่ต้องการแล้วก็มีคุณภาพ นะครับและโดยเฉพาะก็ในเรื่องของ Delivery นะครับที่ส่งถึงบ้านเราก็ไปตรวจมาหลายที่แล้วก็ทำ เอ็ม โอ ยู กับบริษัททั้งหมด สิบเจ็ด บริษัท ใหญ่ๆที่มี ไลน์แมน ไรเดอร์ นะครับคอยส่งแล้วก็บริษัทหลายๆบริษัทที่ส่งก็ให้ได้คุณภาพและที่สำคัญที่สุดคือต้องอยู่ในมาตรฐานของกระทรวงสาธารณสุข นะครับใส่หน้ากากใส่ถุงมือล้างเจลมีเจลมีแอลกอฮอล์ล้างตัวเองล้างมือตัวเองแล้วก็ล้างตู้ส่งสินค้าตลอดเวลานะครับ
สถิติการร้องเรียนเรื่องสินค้าออนไลน์เพิ่มมาก ในช่วงโควิดนะคะ
ก็มีมาอยู่เรื่อยๆครับแต่ว่าทุกทีเราปีเราถึงจะรวบรวมทีช่วงนี้ก็เริ่มทยอยมาครับแต่ช่วงนี้สคบพยายามประชุมให้บ่อยเพื่อจะได้สรุปสถานการณ์ให้ให้มากที่สุดให้เร็วที่สุดให้พี่น้องประชาชนหลังจากที่ร้องมาแล้วเนี่ยต้องภายในเจ็ดวันต้องรู้เรื่อง นะครับโอเคขอบคุณมากนะครับ
จริงๆเมื่อวานนี้เห็นว่ารายงานในเรื่องของพระพุทธศาสนา
วันนี้ก็ได้รายงาน
เป็นยังไงบ้าง อัน
ที่ ในประชุมครม.นะครับเรื่อง สำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติทั้งหมดก็ มีโรงทานที่ตามพระประสงค์ตามพระดำริของสมเด็จพระสังฆราชทั้งหมดเนี่ยประมาณ เกือบเก้าร้อยโรงทานนะครับทำอาหารแจกจ่ายไปแล้วเนี่ยเป็นยอดเงินทั้งสิ้นประมาณเกือบห้าร้อยล้านบาท นะครับที่ได้ ได้ถึงมือพี่น้องประชาชนนะครับวัดวารามต่างๆ ทั้งในกรุงเทพ ทั้งในทุกภูมิภาคเลยนะครับประมาณเกือบเก้าร้อยวัด นะครับเป็นเงินทั้งสิ้นประมาณ ถึงวันนี้ประมาณห้าร้อยล้านแล้วครับ นะครับขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ